พาเกาะติดบรรยากาศสดจากงานฉลองครบรอบ สิบ ปี GREE Partner Summit ถ่ายทอดตรงจากอินโดนีเซีย เฟื่องได้มาเข้าร่วมงานฉลองครบรอบ สิบ ปีของเครื่องปรับอากาศ GREE นะคะ ซึ่งหลายครอบครัวอาจจะกำลังใช้งานเครื่องปรับอากาศ GREE กันอยู่แล้ว ซึ่งภายในงานนะคะก็มีการจัดแสดงผลิตภัณฑ์หลากหลายเลยค่ะ ครอบคลุมเครื่องปรับอากาศทุกรูปแบบ ซึ่งแม้ว่างาน Partner Summit จะจัดขึ้นโดยอินโดนีเซียนะคะ แต่ว่าในประเทศไทยเองเนี่ยก็มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้กันชาวต่างชาติมาร่วมเพียบค่ะ feel เหมือนแบบไม่ได้อยู่ประเทศไทยเลยค่ะ โดยในงานนะคะมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นี่เลย GREE Airy นะคะ เครื่องนี้จุดเด่นก็คือทำความเย็นได้รวดเร็วมาก จากอากาศร้อนๆเนี่ยเข้ามาปุ๊บอยากจะแบบเย็นเฉียบปั๊บเขาสามารถลดอุณหภูมิไปได้ แปด องศาภายใน หนึ่ง นาทีเท่านั้นค่ะ อูว้าวมากนะคะ นอกจากนี้นะคะแอร์เขายังมี Dual ยู วี ซี Lamp หรือว่า Cold Plasma ช่วยกำจัดไวรัสและแบคทีเรีย รวมไปถึงขจัดคาร์บอนมอนอกไซด์ออกจากอากาศได้ค่ะ แล้วอีกอันที่เฟื่องชอบนะเขามีระบบควบคุมความชื้นอัจฉริยะด้วยนะคะ ที่เราสามารถเลือกความชื้นระหว่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ ประหยัดไฟค่ะ แล้วก็มีระบบกระจายลมสี่ทิศทาง มีระบบทำความสะอาดตัวเอง ทำความสะอาดคอยล์เย็นเพื่อให้อากาศสดชื่นแล้วก็สะอาดยิ่งขึ้นค่ะ ยินดีกับ GREE ด้วยนะคะ ใครกำลังมองหาเครื่องปรับอากาศรุ่นใหม่ เปิดใจให้ GREE เป็นหนึ่งในตัวเลือกผู้ช่วยทำความเย็นและอากาศบริสุทธิ์สดชื่นในบ้านคุณนะคะ